เด็กสาขาพุทธเหรอ ปี3เหรอ ปี3ทั้งหมดเลยเหรอ สมัยอยู่โรงเรียน <coughs> เรียนมัธยม ยังไม่มีชมรม สมัยโน้นยังไม่มีชมรม อะไรเกิดขึ้น ในโรงเรียน <coughs> ยังไม่มีชมรมกีฬายังไม่มีชมรมดนตรีชมรม พุทธอะไรเนี่ยไม่มีสมัย ที่เรียนมัธยม ก็ ด้วยความที่ อะไร มา <coughs> บวชฤดูร้อนนี่แหละบวชเณร ไป ได้ชื่อว่าเณรกรรมฐานที่วัด หลวงปู่ไม วัดหนองช้างขาว เคยไปธุดงค์ เป็นที่เผาศพสมัยก่อนไม่มีอะไรหรอก ศาลากระต๊อบกระแทบ กุฏิพระก็คือ กระต๊อบ เปิดโล่งทุกด้าน กันใช้ถุงปูนกันสองด้าน กันฝนแค่นั้นแหละ ที่นอนก็เป็นแค่แคร่ เป็นกระต๊อบโล่ง แล้วก็นอนแคร่ นี่แหละที่ไปปักกดแขวนกด แต่ละแคร่แต่ละแคร่เนี่ยจะมีหลุมศพ เพื่อให้เราได้ ภาวนา ตื่น เพราะฉะนั้นไปนี่ ญาติโยมเขารู้ว่าเราเป็นผู้ที่ตั้งใจมาภาวนาไม่ได้บวชเณรแบบ บวชเฉยๆพ่อแม่ให้บวชปู่ย่าตายายให้บวชไม่ บวชแบบตั้งใจอยากจะภาวนาตั้งใจอยากธุดงค์ อยากแบกกฎสะพายบาตรเดินไป ที่นั่นเขาเรียกว่าเณรกรรมฐานนั่นนี่เขาว่าชาวบ้านเขาเรียกกัน พอเวลาพักและ พักคืนแล้ว อีกคืนหนึ่งจะธุดงค์ต่อเนี่ยเขาขอร้องให้อยู่ต่ออยู่ต่อนะตอนนั้น หลวงปู่ไมนี่ พรรษาไม่มาก <laughs> สมัยนั้นตั้งแต่ยังเด็ก ไปแถบนั้นเดี๋ยวนี้แถบนั้นท่านเป็นครูบาอาจารย์กันหมดละ สมัยนู้นท่านก็เป็นพระหนุ่ม พระหนุ่ม เนี่ยพอลาสิกขาออกมา <coughs> มาเรียนมัธยม อาจารย์ ความที่ไม่อยากเรียนความที่อยากปฏิบัติ มันก็เลยเป็นภาพ อะไรเขาเรียกคน ดู เป็นคนวัดว่างั้นเถอะ ดูแล้วเป็นเรียกว่านี่ลักษณะของคนวัดคนถือศีล อันนี้เลยปิดไม่มิดตรงนี้ ได้ความที่เป็นผู้สนใจแบบนี้ อาจารย์เขาก็เลยให้มีชมรม นึกไม่ออกเลยว่ามีชมรมอื่น น่าจะเป็นชมรมแรก ชมรมพุทธนี่แหละ ท่านให้เป็นหัวหน้า ชมรมไม่ได้มีอะไร ครับแค่ทำวัดสวดมนต์ แล้วก็ กลายเป็นที่พักเป็นที่พักหลบ ส่วนตัวเป็นที่วิเวกส่วนตัว เพราะช่วงเวลานั้นเนี่ยไม่อยาก เล่นไม่อยากหัวไม่อยากพูดไม่อยากคุยกับใคร มีแต่สนใจมาในทางธรรมะเพราะฉะนั้นคุยกับใครก็ไม่สนุก ก็มีห้องนี้แหละเป็นห้อง อยู่คนเดียวนะหลบหลีกปลีกตัวอยู่คนเดียว ก็เลยเห็นคุณค่าของชมรมพุทธเป็นครั้งแรกแต่ก่อนไม่เห็น ไม่เคยคิดว่าจะต้องมาทำอะไรไม่เคย แต่ด้วยความที่มันมีความรู้สึกแบบนี้ <coughs> ไม่อยากเล่นไม่อยากหัวไม่อยากอะไรก็หลบเข้าห้องนี้นี่แหละเป็นห้องที่มีคุณอยู่ ช่วงมัธยมช่วงมหาวิทยาลัยก็เลยเป็นช่วง ล่าอาจารย์ออกล่าอาจารย์ เนี่ยไปคนเดียวก็ไปไปกับหลวงพ่อไปกับพ่อไปกับแม่ก็ไป ไปคนเดียวก็บ่อยหน่อย ไปกราบหลวงปู่ชอบหลวงปู่ อะไรหลุย นะที่กม.27ไปคนเดียวเนี่ยก็ไป หลวงปู่หลุยท่านดูลายมือท่านก็ดูลายมือให้ทุกคนแหละ <laughs> นะ ท่านเป็น พระออกในลักษณะเมตตา ท่านก็ไม่ได้เรามาติดข้องเรื่องนี้หรอก ท่านดูเพื่ออย่างน้อยที่สุดเป็นเครื่อง สมานลูกศิษย์ในมุมของท่าน หลวงปู่ชอบท่านก็เจ็บไข้ได้ป่วย เคยไปกราบหลวงปู่บุญยฤทธิ์ที่วัดอโศการาม พอไปถึงไป ด้อมๆดูท่านท่านเห็นท่านก็เลยเรียกเข้ามา พูดคุย เรื่อง สนใจเรื่องบวชเรื่องปฏิบัติเรื่องอะไรท่านเลยพานั่งเลย ท่านนั่งอยู่พักบนท่านเอาเรานั่งต่อหน้าประจันหน้ากัน <laughs> ท่านพานั่งอย่างนี้เลยเหมือน ไม่เคยมีเหมือนกันแต่ท่านก็คงจะเมตตาอย่างนี้กับหลายๆท่านหลายๆคน แต่นี่ก็เป็นประสบการณ์ของเด็กเด็กวัยนักศึกษาเนี่ยแหละ อาจจะเป็นมัธยมปลายหรือนักศึกษาเนี่ยยังไม่ค่อยแน่ใจ ตอนหลวงปู่บุญยฤทธิ์เนี่ย <coughs> แล้วก็ไปมูลนิธิหลวงปู่มั่น ส่วนหลวงปู่เจี๊ยนี่ไปอยู่ตลอดทุกเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ไปตลอด รู้จักครูบาอาจารย์พระที่นั่นเยอะ เพราะว่าเป็นพระที่จะมาธุดงค์ไปหลายๆทาง ทางมาจากทางจันทร์ทาง ระยองมาจากทางตากทางเชียงใหม่ จะเป็นจุดรวม เป็นผู้ที่มาจากหลายๆภาค ถ้ามาทางนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะครูบาอาจารย์ทางนี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นนักล่าอาจารย์อยู่ <coughs> เข้าไปคุยไปกราบ ก็องค์ใดก็จะฝากเนื้อฝากตัว คืออยากธุดงค์ อยากธุดงค์ออกธุดงค์วิเวก พอมา บวชเข้าคราวนี้ <coughs> ก็ได้มีโอกาสไปทางโน้นทางนี้ แต่ในที่สุดก็หลวงตาท่านก็เมตตา ท่านอาจจะสงสาร ตอนที่ท่านขอบวชที่แรกท่านบอกเรื่องบวชเราอนุญาตแต่จะมาอยู่บ้านตาดบ้านตาดอย่างเดียวมันบีบเราไปพอไปขอเดือนพฤษภา <laughs> ไปขอตอนจะเข้าพรรษากุฏิเต็มหมดแล้ว นั่นแหละ แต่จริงๆก็ยังไม่อยากเข้าเพราะว่าคุ้นเคย รู้จักพระหลายต่อหลายรูป ไม่อยากไปอยู่ในที่คุ้นเคยเท่าไหร่อยากไปอยู่ในที่ที่ไม่รู้จักใคร อันนี้คุ้นเคยแล้วก็ไม่ค่อยอยากเข้าเท่าไหร่ แต่ก็ไปทางโน้นทางนี้ เพราะฉะนั้นพอไปก็ได้ถือโอกาสตั้งละเราบวชมาแล้วเนี่ย ทำยังไงจะอยู่ในที่ที่ได้ข้อวัดนะเพราะฉะนั้นพรรษาแรกปีแรกเนี่ยตั้งใจให้ได้ข้อวัดปฏิบัติ เพราะฉะนั้นจะพยายามสังเกตสังการ การได้ข้อวัดนี่หมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่าง จะมีหลักในการตัดสินอย่างไรตรงนี้มันก็ไม่ง่ายนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องราวต่างๆกับผู้คนต่างๆจะมีวิธีคิด แบบกรรมฐาน แบบแนวทางที่ครูบาอาจารย์ท่านพร่ำสอนอย่างไรพอเราศึกษาเรื่องศีลเราศึกษาเรื่องการภาวนานั่งแต่ยังมีเรื่องที่ละเอียดยิบย่อยไปกว่านั้นมากมายคือข้อวัดปฏิบัติ เพราะนั้นเนี่ยก็เป็นการบ้านที่หนึ่งละที่ตั้งใจ ก็อยู่กับหลวงปู่แบนก็ถือว่าโชคดีเพราะท่านเป็นผู้ที่ละเอียดละออมาก หลวงปู่ล่านี่ก็ยกย่องหลวงปู่แบนนะว่าท่านเป็นพระที่อ่อนน้อม ดูลักษณะท่านอย่างนั้นแต่ในมุมมองหลวงปู่ล่านี่คือเป็นพระที่อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นผู้ที่มีคารวะ เข้า ครูบาอาจารย์ด้วยความอ่อนน้อม หลวงปู่ล่าท่านเคยชมให้ได้ยิน เคยไปกราบ <coughs> เพราะฉะนั้นก็ได้มีโอกาสได้ เรียนในข้อวัดปฏิบัติสังเกตเอาและท่านก็สอนละเอียดไปหมด การปัดกวาดเช็ดถูการทำนั่นทำนี่อะไรต่ออะไรเนี่ยท่านสอนละเอียดหมด พอ ยังไม่คิดว่าจะเอาปฏิโมกข์เพราะว่าอยู่ในที่สถานที่นั้นก็ยากที่จะท่องปฏิโมกข์อยู่ มีภาระหน้าที่หลายๆอย่าง ไม่มีเวลาที่จะแบ่งมา แล้วก็เป็นช่วงพรรษาแรกที่หนักบิณฑบาตไปกลับ6 กิโลเท้านี่แตกยับหมดแหละ เพราะว่าอากาศก็แห้ง แล้วบิณฑบาตกลับมาแล้วก็เดินจงกรมเดินจงกรมแล้วล้างเท้าแล้วเดินแล้วล้างเท้าแล้วเดินเท้าแห้งแตกไปหมด เพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่ ยาก ลำบากอยู่ แต่พอเข้า พอพรรษาเราก็มากขึ้นแล้ว เราควรจะท่องไหมคิดว่าจะไม่ท่องเลยนะปฏิโมกข์นี่คิดว่าจะไม่เอาเลย เพราะว่า รู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนจดจำไม่ค่อยดีนะมีความรู้สึกว่าเรื่องหัวคำนวณเนี่ยโอเคอยู่ เพราะว่าเป็นลูกหลวงพ่อนะหัวคำนวณอันนู้นอันนี้เนี่ยฉับไวอยู่ แต่จะจำเนี่ยท่องจำเนี่ยไม่เคยมาท่องจำเลย ไม่เคยที่จะมาท่องจำไม่เคยรู้สึกว่าเราท่องจำอะไรได้ เนี่ยเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าคงไม่ได้หรอกเพราะนั้นก็ไม่เอา ไปอยู่ พอไปอยู่ได้ ปรากฏว่าโยมแม่เนี่ยมาเยี่ยม เอาหนังสือ ประวัติหลวงปู่ทวดมา <laughs> ประวัติหลวงปู่ทวดโยมแม่ไอ้คนบรรยายน่ะ สมัยนั้นคือประวัติหลวงปู่ทวดในโลกทิพย์ <coughs> คนบรรยายเขาก็เขียนไปตามภาษาเขาเวลาเขาบรรยายเขาก็ไปยกเรื่อง ต้นไม้ ต้นไผ่อะไรไปอย่างนั้น แม่ก็เลยสะดุดเพราะว่าตอนที่จะเกิดมา เขาฝันว่าได้เหรียญหลวงปู่ทวดเขาเคยฝัน เขาก็เลยคิดว่าลูกที่อยู่ในท้องเนี่ยน่าจะเป็นผู้ชายแน่ๆ ด้วยความที่โยมแม่ฝันแบบนั้นพอเห็นประวัติแล้วเราก็ไม่เคยได้รู้ประวัติท่าน ไม่ ได้ทราบในประวัติว่าท่านเป็นอะไรยังไงมีแต่ว่าแม่ฝันก็เลยเคารพท่านเป็นอาจารย์เป็นครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือคราวนี้คนบรรยายมันบรรยายไปตามภาษาเขาไม่ได้รู้อะไรเขาบรรยายไปก็มาอารัมภบทขึ้นมาเรื่องต้นไผ่เรื่องอะไรไปแล้วก็มาพูดถึงประวัติแม่เขาก็เลยสะดุดเขาก็เลยเอามาให้ดู ก็เลยได้อ่านประวัติท่านครั้งแรกว่าอ๋อท่านประวัติท่านคือกลางวันท่าน เรียนหนังสือ ท่านเข้ามาเรียนในช่วงที่เรียนนะกลางคืนเนี่ยท่านภาวนาท่านเดินจงกรมภาวนาตลอด กลางวันไอ้เราก็เลยว่า โยมแม่อุตส่าห์ฝันขนาดนี้แล้วงั้น เราจะไม่เรียนเลยเหรองั้นก็เลยคิดใหม่ว่าเอาเรียนปฏิโมกข์แล้วกันนะ เนี่ยไม่ได้ไปเรียนปริยัติอะไรเพราะว่าก็เรียนมาพอสมควรแล้วเข้าวัดเข้าวาฟังเทศน์ฟังธรรม อะไรต่ออะไรเรียนวิชาพุทธศาสนานี่ก็ตั้งใจเรียนเป็นวิชาเดียวที่ตั้งใจเรียน เป็นวิชาใจเดียวที่เรียนด้วยความเห็นคุณค่านะนอกนั้นก็ไม่ค่อยเห็นคุณค่าเท่าไหร่ อันนี้ก็เพราะว่าความที่ได้ธุดงค์มา เพราะฉะนั้นก็ สนใจตรงนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพอเข้ามาก็ไม่ได้คิดว่าจะไปเรียนบาลี จะไปเรียนปริยัติ <laughs> จะไปเรียนอะไรไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยอยากจะมุ่งตรงปฏิบัติเลยเราเรียนทางโลกมาก็ เอื่อมเหนื่อยพอแล้ว <laughs> แต่จะมาเรียนอะไรอีกเพราะงั้นแต่ก็เลยตั้งใจ เข้ามาแต่เรื่องเรียน ปาฏิโมกข์เนี่ยเรายังไม่เรียนอันนี้ในฐานะที่เป็นผู้ปฏิบัติหลวงตาท่านก็ท่องหลวงปู่องค์ไหนองค์ไหนท่านก็ท่องปาฏิโมกข์ทั้งนั้นแม้หลวงปู่ขาวนอนป่วยอยู่ ออกแรงไม่ได้ท่านก็ยังปากยัง พูดเป็น ยังทวนปาฏิโมกข์อยู่ในใจยังออกปากอยู่นิดๆหน่อยๆเบาๆทั้งที่นอนป่วยอยู่ เราก็ทราบมาเพราะฉะนั้นจะไม่ดูเลยเหรอเนี่ยแม้หัวความจำไม่ดีก็จะทำเพื่อถวายเป็นความเคารพในเรื่องนี้เนี่ยก็ดู ปรากฏว่าเร็วเหมือนกันนะ11หน้า11วันเนี่ยได้ครึ่งหนึ่ง ก็เลยเอ๊ะเราไม่นึกว่าเราจะได้เร็วขนาดนั้น ถ้างั้นเอาให้จบภายใน15วันนั่นแหละอีกแค่4วันคราวนี้11วันเนี่ยท่องแค่ ฉันเสร็จท่องฉันเสร็จท่อง ท่อง แล้วก็พอท่องเสร็จแล้วก็พักเลยไม่เอาละแล้วก็ไปเดินโยกมภาวนาอะไรไปก็คือท่องแค่หลังฉัน เนี่ย11วันได้ครึ่งหนึ่งก็เลยเอ๊ะ ถ้าเอาให้จบ ภายใน4วันเนี้ยให้จบทั้งเล่มเลยจะได้ไหมก็เลยตั้งก็เลยจบนะจบใช้เวลา15วันจากที่คิดว่าเป็นคนท่องไม่ได้เอ้ามันก็ท่องได้อย่างนี้ <laughs> นั่นแหละแต่การท่องในท่องแบบ ไม่ได้ตั้งใจท่องเท่าไหร่นะคือตั้งใจดูจิตดูใจ นี่คอย สังเกตอารมณ์ที่เข้ามา ที่มันจะดึงเราไปทางอื่น เราดูตรงนี้ดูตรงนี้เป็นงาน ไม่ได้เอาการท่องเป็นงานซะทีเดียว นี่คอยดูเมื่อมีความคิดอะไรที่มันจะ ฉุดเราไปทางอื่นเราดึงกลับดึงกลับด้วยความมีสติ อยู่อย่างนี้อยู่เรื่อยอยู่เรื่อย จะไปเผลอไปคิดเรื่องนั้นเผลอไปคิดเรื่องนี้ปุ๊บไม่ดึงกลับดึงกลับดึงกลับ แล้วก็ดูปฏิโมกข์ไปแต่ดูปฏิโมกข์แค่ภายนอกแต่จริงๆก็ดูภายใน ก็คือ ไม่ให้ใจเนี่ยไปคิด เรื่องราวอะไรต่ออะไรเพราะว่าเรื่องราว ภายนอกมันก็มีจุดที่ทำให้ต้องเอ๊ะเราจะอย่างนั้นไหมเราจะอย่างนู้นไหมเนี่ยไม่เอาเลยเนี่ยให้อยู่ ได้วิธีแบบนี้รู้สึกว่า จะมีผลอยู่เหมือนกันเลยได้อย่างรวดเร็วเหมือนกัน นี่แหละเลยได้ปฏิโมกข์ภายใน15วันจากเดิมที่ไม่คิดจะเรียนนี่ก็ด้วยแต่ก็กำลังใจก็มาจากที่โยมแม่เนี่ยเอาประวัติหลวงปู่ทวดมา ถ้าไม่มีประวัติหลวงปู่ทวดมาเป็นหลัก กำลังใจนี่ก็จ้างก็ไม่เอา <laughs> คิดว่า <laughs> ก็เลยได้ติดตัวมา ได้มาก็ไม่บอกใครเลยนะมาอยู่ที่วัดถ้ำกองเพลนี่ก็ไม่บอกใครแต่เชียร์พระ เอาสิเอาหน่อยสิเชียร์องค์นั้นเชียร์องค์นี้ ปีนั้นพระได้ถึง5องค์เลยนั่นแหละจากเชียร์โดยที่ท่านผู้เชียร์ผู้ถูกเชียร์ไม่รู้เลยว่าเนี่ยได้ <laughs> แต่ในที่สุดอะไรก็ไม่รู้ละมันก็ความลับก็เปิด ท่านก็เลยจับให้ขึ้น <laughs> เลยได้ขึ้นครั้งแรกที่วัดถ้ำกองเพล ได้ขึ้นปฏิโมกข์ครั้งแรก <coughs> ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ อะไรเขาเรียก <coughs> การที่จะ หมุนมาในเส้นทางสายนี้นี่เห็นไหมไปล่า อาจารย์ไปฝากเนื้อฝากตัวแต่ฝากไปฝากมา ตะเวนไปตะเวนมาพอเข้ามาอยู่บ้านตาดคราวนี้นี่แทบไม่พูดถึงครูบาอาจารย์ท่านอื่นเลย เพราะว่าไม่ใช่ครูบาอาจารย์ท่านเหล่านั้นไม่ดีนะ ไม่ใช่ท่านไม่น่าเคารพบูชานะท่านน่าเคารพบูชาไม่งั้นเราจะไปฝาก เนื้อฝากตัวอะไรท่านก็เป็นพระผู้ผ่านสมรภูมิรบภายในใจของท่านมาทำไมจะไม่เคารพท่านแต่พอเข้ามาอยู่กับหลวงตาเท่านี้แหละท่านมีความ สมบูรณ์แบบในแง่การเทศการสอนในแง่ อะไรสิ่งที่สำคัญทั้งหลายที่เรา มองข้ามเรื่องนั้นท่านก็สอนเรื่องนี้ก็สอนเรื่องนู้นก็สอนว่างั้นแต่ไม่ได้สอนแต่เรื่องภาวนาทุกสิ่งทุกอย่างที่สอนเนี่ยท่านพูดไว้หมดแต่จริงๆก็คือ การที่จะตะล่อมเรื่องราวเหล่านั้นให้เข้ามาสู่หลักภาวนาเพราะคนเราเนี่ยติดเยอะ ติดสิ่งนั้นติดสิ่งนี้เพราะฉะนั้นท่านจึงพยายามจี้ ให้สามารถละวางสิ่งที่ติด ให้มองสิ่งที่น่าจะติดเหล่านั้นน่ะ ให้เป็นสิ่งที่ไม่ควรมีสิ่งที่สูงกว่านั้นมีสิ่งที่สูงกว่านั้นอีกมีสิ่งที่สูงกว่านั้นอีกเพราะฉะนั้นท่านจึงได้เทศไปหมด ก็เลยเหมือนกับว่าเอ๊ะเข้ามาเกี่ยวข้องกับหลวงตาเนี่ยเดี๋ยวทำมันนั่นก็ผิดทำมันโน้นก็ผิดทำมันนี่ก็ผิดว่างั้นแต่นี่เพราะท่านสอนให้เรา ไม่ให้ไปติดไปข้องในเรื่องเหล่านั้นถ้าเราไม่รู้ว่าสิ่งนั้นผิดเราจะไปเสียเวลาทั้งชีวิตเราอยู่กับสิ่งนั้นอยู่กับสิ่งนั้นสิ่งนั้นสิ่งนั้นท่านจึงเป็นแบบ อย่างที่ทำให้เรารู้เท่าทันในหลายๆอย่าง ท่านจะสอนหมดการความมักน้อยสันโดษความอยู่สมถะ ความ อะไรล่ะ <coughs> การสิ่งปลูกสร้างในวัดในวา ท่านก็มีแบบมันจะไปทำตามแบบของเราไม่ได้นะต้องทำตามแบบกรรมฐาน ก็คือดูแล้วไม่ขัดตากรรมฐานนั่นแหละเนี่ยเพราะฉะนั้นท่านจึงสอนหมดสอนจนกระทั่งไปถึงเรื่องการปกครองคณะสงฆ์ควรเป็นแบบไหน ซึ่งเป็นประเด็นถกเถียงกันทั่วบ้านทั่วเมืองท่านก็สอนหลักใดไม่สู้หลักพระธรรมวินัยเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดที่จะไปเอา กฎเกณฑ์แบบคนทางโลกไปคิดแบบคนทางโลกว่าถ้าอย่างนั้นอย่างนี้จะดี ไอ้ที่คิดว่าดีนั่นแหละเอาไปมาทับพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้ามาแปรเปลี่ยนเรียกว่ามาบัญญัติสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่บัญญัติ มาเพิกถอนสิ่งที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ดีแล้วนั่นแหละเนี่ยใครจะมาสอนแบบนี้เนี่ยพอเรื่องที่เกี่ยวข้องอันนี้เป็นเรื่องส่วนรวมเลย เนี่ยจนกระทั่งมาถึงความเป็นพระเนี่ยเป็นผู้ที่ควรจะแสวงหาสิ่งไหนสิ่งไหนเป็นอันตรายควรจะวิ่งเข้าไปสู่เรื่องนั้นไหมหรือควรจะหันเข้ามาสู่ภายในภาวนา เนี่ยท่านก็สอน แม้กระทั่งในวัดวาท่านก็สอนในเทศก็สอนท่านเคยเข้าไปถามหลวงปู่ฟั่นในยามที่เขาต้องการจะเผยแผ่ให้พระได้มีโอกาสได้ร่ำเรียนก็เข้าไปตามกรรมฐานจะทำให้วัดกรรมฐานกลายเป็นวัดที่กลายเป็นวัดที่เรียนปริยัติขึ้นมานะปรากฏว่าหลวงตาก็ไป ถามมากับหลวงปู่ฟั่นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเขาที่เคยฟังเทศมา อันนี้ในมุมที่ได้ฟังเทศในมุมที่ไม่ได้เทศพูดที่โรงน้ำร้อนเนี่ยก็ยังมีอีกว่างั้นแต่คือท่านไม่เห็นด้วยเมื่อเป็นกรรมฐานแล้วก็คือเข้าสู่ภาคปฏิบัติล้วนๆไม่มาเหยียบเรือสองแคมไม่มาลงปริยัติก็เอาอันนี้ก็เอานี่ไม่ใช่ เนี่ยเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยใครจะพูดใครจะสอน ใครจะบอกถ้าในมุมของพวกเราก็เอ๊ะก็ การที่เราสนใจใฝ่ธรรมะก็ดีอยู่นี่การที่เรานั่นก็ดีอยู่นี่ใช่แต่ว่าเมื่อเข้าสู่ทางสายตรงแล้วเนี่ยก็ให้ตรงล้วนๆเลยเนี่ยไม่ให้น้ำไหลบ่าอย่างเงี้ยซึ่งหลวงตาท่านก็ทำแบบนั้นในวัยที่ท่านกำลังร่ำเรียนอยู่ท่านก็เรียนด้วยความตั้งอกตั้งใจ แล้วเมื่อได้อย่างที่ได้ตั้งใจแล้วท่านก็สลัดหมดเลยไม่หวนกลับมาเลยนะไม่มองไม่แลนะไม่ประเภทเอาอย่างไงเอาอย่างนั้นดีเอาอย่างนั้นดีนี่คือใจยังไม่ไปเพราะนั้นก็คือยังติดยังมีสิ่งที่ติด บางที่บางทางก็ติด เมื่อทำ อะไรคล้ายๆเมื่อคืนเนี้ยฟังเทศเนี่ยเมื่อคืนนี้ก็ยังฟังเทศท่านก็บอกเลยพระเราต้องอย่าเป็นประเภท เกาในที่ไม่คันนะอย่างนั้นอย่าไปเที่ยวกวน ชาวบ้านชาวช่องเขา นั่นแหละแล้วก็ไปหาสิ่งนั้นแหละมาเป็นเครื่องอาศัยเครื่องทำให้เสียเวลาหน้าที่ของเราคือเร่งทำความภาคความเพียรการเดินโยกมนั่งสมาธิภาวนาอย่าไปสนใจที่จะไปอยู่กับการก่อการสร้างทั้งหลายทั้งปวงอย่างนี้ก็ไม่มีใครกล้าที่จะพูด เพราะว่าวัดวาส่วนใหญ่ชาวพุทธเราเนี่ยเป็นผู้ที่มีศรัทธาภาษาทะพอมีอะไรมาก็อยากจะสร้างพอมีอะไรก็อยากจะสร้างสร้างไว้สักครั้งหนึ่งในชีวิตทำอันนี้ไว้สักครั้งหนึ่งเพราะนั้น แต่มันทำให้พระเราก็เลยทำให้จะมุ่งเข้าสู่ทางตรงก็เลยไปมุ่งทางนั้นไปก็เลยคิดหาคราวนี้เอ๊ะจะทำอะไรดีจะสร้างอะไรต่อดีจะทำอะไรนั้นต่อดีเนี่ยก็เลยไปเรื่อยเลยว่างั้นเถอะในขณะที่หลวงตาเนี่ยท่านไม่พาทำอย่างนั้นเวลาจะสร้างเนี่ยต้อง จำเป็นนะไม่ใช่ไม่จำเป็น เป็นเรื่องที่จำเป็นต้องซ่อมแซมหรือบางทีก็ต้องสร้างกุฏิใหม่ถ้าเพราะมีผู้เข้ามาอยู่ใหม่แต่เวลาสร้างเนี่ยต้องสร้างแบบแอบ นะแอบก็คือทำอย่างถูกแต่ไม่ให้ถูกซะทีเดียวเพราะรู้ว่าสิ่งนี้ไม่ควรนักเนี่ยคนที่เข้าใจหลวงตามากที่สุดรู้จิตรู้ใจหลวงตามากที่สุดในเรื่องนี้ก็คือหลวงปู่ลี เพราะนั้นท่านเลยต้องไปทุกกุฏเนี่ย เขาจะบอกเลยว่ากุฏนี้หลวงปู่ลีกุฏนั้นก็หลวงปู่ลีกุฏนั้นก็หลวงปู่ลีเพราะหลวงปู่ลีออกหน้าถ้าบอกว่าไปทำให้ องค์อื่นหลวงตาจะดุเลยแต่พอบอกว่าทำให้หลวงปู่ลีก็ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เพราะหลวงปู่ลีทำอย่างผู้รู้ คือไม่ทำให้พระต้องมาวุ่นวายกับเรื่องการก่อการสร้างด้วยนี่แหละท่านก็ตรงมาตามแบบนะท่านเคยยกนะพระโมคคัลลานะเนี่ยท่านสร้างวัดนะสร้างวัดที่ อะไรใกล้ๆกรุงสาวัตถีสร้างวัดให้นางอะไรที่ถวายวัดถ้าจำไม่ผิดวัดปุพพารามหรือปุพพารามอะไรนี่แหละ เนี่ยท่านตั้งให้พระโมคคัลลานะเป็นหัวหน้าในการก่อสร้างเพราะท่านเป็นพระอรหันต์ท่านไม่พาให้พระทั้งหลายเสียในถ้าลักษณะคล้ายๆเนี่ยพอบอกว่าสร้างกุฏินี้ให้หลวงปู่ลีกุฏินู้นก็หลวงปู่ลีร้านเล็กร้านน้อยก็หลวงปู่ลีทั้งนั้นเลยในบ้านตาดเนี่ยในสมัยที่เข้าตั้งแต่เล็กๆก็เข้าเท่าพวกเราเนี่ยแหละที่เข้ามาแล้วก็เห็นแล้วก็มาบวชมาสร้างมาก็มีแต่ยกว่าหลวงปู่ลีทั้งนั้นเลยนั่นแหละนี่เป็น กุศโลบายเพราะว่าความจำเป็นมีแต่ไม่ได้สร้างอย่าง อะไรอย่างสวยอย่างเปิดให้เห็น <laughs> สร้างก็สร้างอยู่งุบงิบงิบเงียบเงียบเนี่ยลักษณะที่หลวงตาเพราะฉะนั้นท่านจึงแบบอย่างทุกอย่างเพื่ออะไรเพื่อรักษาพระพระจะได้ไม่มาเพลิดเพลินหลงไหลกับสิ่งเหล่านี้สิ่งเหล่านี้เป็นแค่เครื่องมือ ประเดี๋ยวประดาวไม่ใช่งานหลักงานหลักก็คือนู่นไปเดินจงกรมนู่นไปเกาในที่คันนู่นคันนั่นก็คือใจของเราเนี่ยมันคอยยุกยุกยิกยิกเนี่ยแก้ตรงนี้แก้ตรงที่มันคันเพราะฉะนั้นงานใดที่มันจะทำให้เราไม่เห็นอาการคันในใจงานนั้นเป็นยังไม่ใช่งานหลักนั่นแหละ เนี่ยใครจะเทศได้แบบนี้เพราะฉะนั้นจึงได้ พอถึงทุกวันนี้ก็เลย ได้มักจะเอ่ยจะอ้างแต่โอหลวงตาเพราะท่านสอนครบถ้วนแล้วก็เป็นแบบอย่างตลอดมาครูบาอาจารย์ท่านอื่นน่าเคารพบูชาแต่เพียงแต่ว่าท่านไม่ได้ตีกิเลสน้อยใหญ่ <laughs> แบบหลวงตาตีกิเลสน้อยใหญ่มากหน่อยเพื่ออะไรก็เพื่อพวกเราพวกเราอยากจะสู้กับกิเลสไหมล่ะหรือพวกเราอยากจะตามใจกิเลสถ้าอยากจะตามใจกิเลสเราก็จะติดไปหมดไปแตะเรื่องนั้นก็ติดแตะเรื่องนั้นก็ติดแตะเรื่องนี้ก็ติดแตะแล้วติดไปหมดแต่ไปเกี่ยวข้องกับหลวงตาเนี่ยท่านสอนให้เราผ่านหมดผ่านหมด แม้กระทั่งการช่วยชาติเนี่ยเขาว่าหลวงตานะว่าหลวงตาไปยุ่งอะไรเขาไม่รู้ว่าคนที่ยุ่งคือคนที่เสียสละคือคนที่ไม่เอาอะไรแล้วคนที่ไม่เอาอะไรแล้วจึงช่วยชาติได้ คนที่ถ้าเอาอะไรก็คือได้มาแล้วก็สร้างวัดเนี่ยเต็มไปด้วยโบสถ์วิหาร มณฑป อะไร สารพัดอย่างล่ะที่จะมีเนี่ยถ้าหลวงตาจะทำมาเต็มไปหมดเลยว่าเถอะเป็นตึกละฟ้าสูงที่สุดมาเมืองอุดรไปเนี่ยเห็นหมดเลยท่านทำได้ แต่ท่านทำเพราะท่านไม่ติดตรงนี้พอไม่ติดตรงนี้ท่านก็เลยเหลือพอที่จะทำตรงนั้น นี่ก็คือผู้เสียสละเพราะนั้นถามว่าหลวงตามายุ่งอะไรไม่ยุ่งได้ไงก็เสียสละ เราอยากจะหาคนยุ่งยุ่งแล้วเสียสละแบบนี้หาไม่ได้หาไม่ได้ก็เลยต้องมาหาหลวงตาไงนั่นแหละจะได้เข้าใจเพราะนั้นจึงได้ จะไม่มีอะไรที่จะปฏิเสธ จะไม่ยอมรับในองค์หลวงตาได้อย่างไรก็ลองพิจารณาดูเอาละสมควรแก่เวลา
พร ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติลโส ยะถา
โย วิวัญชันตุสัมภโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที กายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
อากโตเวปสันนานัง
อาคังธัมมังวิชานตัง อาเกพุทเทปสันนานังทักขิเนเยอนุตตเร อาเคธัมเมปสันนานังวิราภูปัสเมสุเข อาเกสังเคปสันนานังปุญญาเกเตอนุตตเร อากัสสมิงดานังตตตังอาคังปุญญังปวัฏติ อาคังอายุจวันโนจายาโสกิติสุขังพลัง อาคัสสดาตเมธาวีอาคาธัมมสมาหิโต เทวะภูโตมนุโสวา อาคาปโตปโมทติเต
ภวตุสัพ
มังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมภพุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมภธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมภสังฆานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต